โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางแล้วครับผมนี่ เสียงรถกระหน่ำกันเลยทีเดียววันนี้ นี่ ท่อดังทุกคนครับผมยกเว้น เอส พัน คันเดียว มาครับ ออกเดินทางล้อหมุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เก้าโมงสี่สิบ อ่าเลทจากของเดิมสิบนาที โอ้โห แซด เอ็กซ์ หก เนี่ยมัน โหดซะจริงๆ แต่จังหวะนี้เราก็ไม่กลัว ที่ตามไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่าอัพซีซีไม่เรียบร้อยเฮ้ย ไปฮะทริปแรกของเอ่อฉลาม เอส พัน วันนี้ก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศเป็นคลิปวิดีโอนะ อ่ะจริงๆประสบการณ์ผมขับมอเตอร์ไซค์มาเอ่อ สามปีเนี่ยเอาเป็นว่าในการขับเนี่ย มันไม่สามารถทิ้งช่วงกันได้นะแบบ ถึงจะขับไปไวแค่ไหนแต่สุดท้ายแป๊บๆพวกข้างหลังก็ตามถึงอะแบบเนี้ยเพราะว่ามันมีไฟแดงเนาะ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gas me, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to Feel alive, I fight to live, I fight to strive. One day I'll have it all. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. I'm better than, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking in my hand and it's
โอ้ ไปได้
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
ดื้อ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 
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ใช่ที่
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเอ่อคิดว่าน่าจะเป็นอำเภอเนินมะปรางนั่นแหละเห็นไหมมีแต่แบบ ป่าแบบภูเขาสองข้างทางแล้วทางเป็นทางแบบสองเลนค่อนข้างจะอันตรายนะถ้าขับมาเร็ว ก็ทำได้แค่ แถวตอเลี้ยงหนึ่งขับไปนะครับผมเพราะว่า ไม่มีใครเคยมาแถวนี้เลยก็เป็นครั้งแรกที่มาครับผมก็ไม่ชินเส้นทางกัน ก็ย้ำอีกทีนะครับวันนี้ก็มาทำทริปเกี่ยวกับ ช่วยบ้านน้องที่ถูกไฟไหม้นะครับผม เป็นทริป ทำบุญก็ว่าได้ มีทั้งสายบันเทิงสายวาร์ปแล้วก็ Honda Big Wing พิษณุโลกเป็นผู้สนับสนุนนะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่กล่าวไปข้างต้น จำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้อ่านสคริปต์มา ก็ตอนนี้ผมก็อยู่น่าจะประมาณกลางๆขบวนแล้วกัน เพราะว่ายังมีคนที่โอ้โห อะไรครับเนี่ย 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 โอ้โห รถใครดับนี่สวยเลยเนี่ย โหทางขึ้นเขาเลยนะท่านผู้ชมดูมองไปดิโอ้โห ใครขับไม่แข็งนี่คืออาจจะดับได้ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย จะมีรถสวนลงมาหรือเปล่า โหทางเอาเรื่องเหมือนกันนะท่านผู้ชมเป็นทางขึ้นดอยก็ว่าได้ ต้องกะจังหวะดีๆนะแบบถ้าเผลอไปใกล้แล้วเบรกขึ้นมานี่ถ้าเลียคลัตช์ดับขึ้นมาซวยเลยนะ เออ ต้องมีความชำนาญระดับหนึ่ง เดินมาเดินทางมาถึงตรงนี้เนาะก็น่าจะรู้ว่ามันค่อนข้างที่จะเอ่อ ห่างเมืองพอสมควรนะครับผมการช่วยเหลือก็อาจจะเข้าไม่ถึง ก็เป็น อ่าพวกผมแล้วกัน คนรักสองล้อที่จะอาสาไปช่วยบ้านน้อง ที่ถูกไฟไหม้นะครับผมโอเค ก็จริงๆเนี่ยมีรถตามมาข้างหลังอีกประมาณกลุ่มหนึ่งนะแล้วก็มีรถยนต์ตามมาด้วยรถยนต์นี่จะเป็นอ่า ขนของ ขนของใช้ที่พวกผมเนี่ยแล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีทั้งหลายเนี่ยโอนเงินช่วยกันมาซื้อ อ่าพวกอ่าตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ไปไปไปให้น้องเขานะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปถึงที่ที่บ้านน้องเขาถูกไฟไหม้หรือเปล่าเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าบ้านน้องคือ ที่ผมเห็นในรูปคือไม่เหลืออะไรเลยนะครับผมไม่เหลืออะไรเลย โอเคโอเคก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว แหมตอนแรกก็กะจะขับไปถ่ายหน้าขบวนนะแต่ว่า ดูจากเส้นทางแล้วไม่น่าจะอัดไปได้นะผม ทางค่อนข้างเนี่ยเห็นไหมเป็นหลุมเป็นบ่อโอ้โห หัวขบวนน่าจะใกล้ถึงแล้วโอ๊ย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  ก็นี่ก็เป็นทริปแรกของ เอส พันเหมือนกันนะ ก็ถือว่าแรงเลยแรงเลยทีเดียว เฮ้ยนี่มีค่ายอะไรอยู่ข้างบนนี้ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นจุดวิวแคมปิ้งนะท่านผู้ชม เขามากางเต็นท์นอนกันเนี่ย วิวแคมปิ้งโอ้ โอเคเราไปต่อ โอ้โหเมื่อกี้กลืนน้ำลายรู้สึกว่าหูหนวกเลยเมื่อกี้ น้ำหูไม่เท่ากันนะผม โอ้โหทาง ผมไม่ได้เซ็ตยางกับเซ็ตโช้คมาด้วยนะครับกลัวตกหลุมแล้วมันขอบจะดุ้ง โอ้โหแต่ว่าข้างหน้านี่หายไปไหนกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยหายไปไวจังไวอ่ะอ๋อเห็นแวบๆข้างหน้าแล้ว โอ้โห จอดชมวิวไม่ได้เลยหายเลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ทางด้วยนะ แล้วจะขับเร็วในชุมชนมันก็ ไม่ใช่เรื่องเนาะ อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะตอนนี้ อยู่ที่อำเภอเนินมะปราง เขตชุมชนไม่ค่อยอยากห้าวเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ก็จะเห็นผมอยู่คันเดียวเลยเออ อ้าว ถึงแล้วเหรอ อ๋อนี่ไง ถึงแล้วท่านผู้ชมก็เห็นไหม ตรงนั้นคิดว่าน่าจะเป็นอ่า กำลังจะสร้างบ้านให้น้องเขานะครับผมเห็นไหมตรงนั้นเป็นที่โล่งๆเลยไม่ไม่มีบ้านแล้วแต่ความจริงมันมีบ้านอยู่ตรงนั้นนะ จริงๆมีทำอะไรแบบนี้ไม่ค่อยออกข่าวนะ แบบบิ๊กไบค์มาทริปทำบุญอะไรงี้ไม่ค่อยออกข่าวนะจะออกข่าวเกี่ยวกับใช้ความเร็วมากกว่าเนาะเพราะว่าข่าวมันขายได้ เดี๋ยวให้เราให้เขาจัดระเบียบนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป ว้าว ขณะที่
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เดินทางถึงบ้านน้องที่ถูก ไฟไหม้ที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็คือไม่เหลือ อะไรเลยนะครับผม เออไม่เหลืออะไรเลยนี่ เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นสบาย แต่ตอนขับมานี่แดดออก คิดว่าน่าจะมีอีกข้างหลังอีกประมาณกลุ่มหนึ่งที่ยังขับไม่ถึง เพราะว่ากลุ่มแรกค่อนข้างจะมาไวเนี่ยนี่คือ ผู้ที่ใจดีทุกท่านนะฮะที่มาในทริปนี้ ก็บางคนที่ไม่ได้มาเนี่ยเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีสมทบนะครับในการมาช่วยเหลือ โอเคผมนี่ก็เป็นรถ ปิดขบวนนะเป็นรถยนต์ที่ขับตามหลังมา อันนี้ก็จะเป็นที่ผมบอกนะที่ว่าจะเป็นเอ่อ เครื่องใช้ต่างๆนะที่ พวกพวกพวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยรวมเงินกันมาซื้ออ่ามาช่วยเหลือนะผมก็จะมีอะไรบ้างนี่เป็นอะไร ไม่แน่ใจนะอ๋อโตชิบ้าน่าจะเป็นพัดลมหรือเปล่านะทีวี ทีวีหนึ่งอะไรเอาไปแล้วครับทีวีหนึ่งเครื่อง มี กาต้มน้ำแล้วก็เตารีดนะผม หัวแก๊สนี่ ที่รีดผ้า นี่เป็นอะไร เครื่องซักผ้าครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นตู้เย็น นี่นี่ก็เป็น สิ่งที่ชาวสองล้อ ก็จะเห็นว่า หลายหลายตังค์เลยนะหลายตังค์แล้วนะเออก็คนละร้อยสองร้อยแล้วแต่
ต่างคนต่างดูกันแล้วกัน
ช่วยกันแล้วกันเนาะเออนี่ ไม่ได้ทำไงต่อไม่รู้วิธีเหมือนกัน
ไม่ใช่ลูกเศรษฐีชีวิตฉันต้องดิ้นรน เดินบนถนนยิจากคนร่ำรวย เพชรนินจินดาซุปเปอร์คาร์โคตรสวย ให้ฉันโคตรสวยเสือกเกิดมาจน บ้านคนเนินใหญ่โตมโหฬารบ้านฉันแคมป์คนงานสร้างจากสังกะสี คนรวยกระซิบกัน กังวานทั้งปัตตภีคนจนตะโกนทั้งทีใหญ่ไม่มีใครฟัง
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วในการมอบเอ่อเครื่องใช้ต่างๆให้บ้านน้องที่ถูกไฟไหม้นะครับผมนี่ รถที่มาวันนี้ก็ประมาณนี้เลย โอเคเนาะก็สำหรับวันนี้ทริปอ่าช่วยเหลือน้องทำบุญก็ ประมาณเท่านี้แล้วกัน นานๆจะมีทริปแบบดีๆเขาบ้างก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะแยกย้ายกันไปแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะไปที่เขาค้อต่อนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะไปด้วยหรือเปล่าเนาะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมเสื้อมานะเป็นแค่ปลอกแขนนะผมไม่มั่นใจว่าจะไปเขาหรือเปล่าโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ